สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่บ่ มีคนอยู่บ่ สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ รัฐบาลนะครับ หวยรัฐบาลไทยนะครับ งวดประจำวันที่1นะครับ1 1นะ วันที่1นะครับ วันที่1พฤศจิกายน 2565 นะครับ ครับรัฐบาลนะครับ เน้นที่ รูดนะครับเน้นที่รูดนะ เพราะว่าเด่นมันเข้าทุกรอบทุกงวดทุกงวดเลยแต่จับคู่มันไม่ค่อยถูกประมาณนี้ก็เลยให้เน้นที่รูดก็แล้วกันหรือไม่ใครจับคู่เก่งก็จับไปนะครับ สำหรับงวดที่แล้วมันก็ออกนะ106นะ106 15ก็เข้า15นะเพียงแต่ว่างวดที่แล้วเน้นบน มันไปล่างนะครับประมาณนี้เน้นบนกันล่างแต่มันมาล่างนะครับ งวดนี้ก็จัดทั้งบนทั้งล่างกันแล้วกันถ้า ชนชอบถ้าถูกใจนะถ้าไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ สำหรับรัฐบาลงวดวันที่1พฤศจิกายนนี้ซึ่งตรงกับวันอังคารนะครับวันอังคารนะ วันอังคาร วันอังคารนะครับ ก็ ท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามก่อนนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจ1ละ2เพื่อไม่ให้พลาดในคลิป ต่างๆนะครับที่จะ นั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะว่างวดนี้จะออกอะไรจะอะไรก็จดเอาทุกตัวนะครับเพื่อที่ไปเทียบดูนะไปเทียบดูเพราะว่าตัวเลขมันมีหลบมีมามีไม่มา ได้เหมือนกันนะครับการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงสูงนะใครจะลงทุนก็ขอให้พิจารณาดูให้ดีชนชอบ ค่อยจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เรามาชมกันเลยนะครับว่างวดนี้มันมีอะไรเด่นมั่งนะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาคนลงก่อน คนเล็กๆจะเป็นเขียนไว้ให้แล้วนะครับเขียนไว้ให้แล้วนะ ว่ามัน เดี๋ยวอธิบายเฉยๆนะครับอธิบายเฉยๆนะ ว่าเลขอะไรนะครับ ชมได้เลยนะครับ รัฐบาลงวดวันที่1พฤศจิกายน 2565 นะครับ เอาเฉพาะบนก่อนนะ เอาเฉพาะบนตรงนี้ก่อนนะ บนนะครับ7กับ8นะ เน้นที่7กันแล้วกันนะ72 27นะครับ72 27 73 37 74 47 75 57ใครถ่ายภาพหน้าจอเป็นก็แก๊กเดียวนะครับแบบนี้76 67นะครับ ส่วน8นะครับ2882 3883 4884 5885 6886นะครับประมาณนี้นะ แล้วคราวนี้ ชนชอบตัวไหนก็จัดไปประมาณนี้นะครับเอาไปเทียบดู เทียบดูชนดูนะครับส่วนเลขดับบนนะครับเลขดับบนนะดับสนิทเลยนะครับดับทุกงวดดับดีมากเลยนะครับ15นะครับ16 23 24 29 42 43 44 49 57 61อันนี้ไม่มาเด็ดขาดเลยนะครับไม่มาบนนะใครได้เลขพวกนี้มาถ้าเกิดคิดว่ามันน่าจะมาหรือยังจะมาอีกก็ให้ใส่เบาๆก็แล้วกันนะประมาณนี้ อย่างตรงนี้15ใช่ไหมจะอธิบายให้ฟังนะบางคนก็ยังสงสัย15แล้ว51ล่ะได้51มาซื้อได้ไหมได้นะครับแต่15ซื้อไม่ได้นะครับ16ล่ะ16ซื้อไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเลขเตะอันนั้นนะครับแต่61ซื้อได้ อย่างตัวนี้เห็นไหมเนี่ยมันตรงกันเนี่ย75 75 75ซื้อได้ แต่57เนี่ยซื้อไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นเลขดับนะ มันค่อนข้างจะแม่นอันนี้อาจารย์ไปจกเขามาหรอก ไปเอาของคนอื่นมาพูดง่ายๆคนอื่นเขา มาเห็นก็ ขอขอบพระคุณเขาก็แล้วกันนะขอให้ บุญ หรือความดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันกันแล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับที่ ก็ถ้าเกิดมาเจอนะเอ้ยอันนี้เลขข้าพเจ้านี่ว่าอะไรเงี้ยก็ขอให้รู้เลยว่าเอามาจากท่านนั่นแหละก็ขอขอบพระคุณตามหลังนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับเอาจดแล้วยังคะเนี่ยอันนี้บนนะ ใครจะจัดล่างด้วยก็ได้นะครับถ้าเกิดคิดว่าอย่างรอบที่แล้วอาจารย์ให้15เน้นบนเนี่ยมันยังมาข้างล่างเลยเห็นไหม ก็ระมัดระวังให้พิจารณาดูนะครับ รัฐบาลวันที่1พฤศจิกายนนะ เอาเรามาดูล่างคราวนี้เรามาดูเน้นล่างนะครับเน้นล่างนะอันนี้เน้นล่างนะ 2เด่นนะกับ5ชอบส่วนตัวคือ2นะ ชอบส่วนตัวคือ2 2อะไรคะเนี่ย2772นะครับ2992 2002 2112นะครับ ส่วน5ก็5005 5115 5225 5335บางคนก็สงสัยนะครับคราวนี้ว่าเลขล่างทั้งหมดเนี่ย เกิดเอาไปซื้อบน มันมาตรงกันกับเลขชุดดับบนเนี่ยจะซื้อได้ไหม ซื้อไม่ได้นะครับซื้อไม่ได้มันตรงกันเลขใดก็ให้ซื้อตัวกลับกันกันแล้วกันนะ อย่างบน27มีไหมข้างบนเนี่ยไม่มีเนาะไม่มี29 29นี่ไง29 29ถ้าจะเอาไปซื้อบนนะครับอันเนี้ย อย่าไปซื้อบนนะให้ซื้อ92นะครับให้เอาตัวกลับนะเอาตัวกลับซื้อนะครับ ถ้าเกิดคิดว่ามันน่าจะมาหรือไม่เชื่ออะไรเงี้ยก็ ใส่น้อยๆก็ได้นะครับพอไม่ให้ขาดทุนหรือว่าขาดทุนก็ขอให้ขาดทุนน้อยๆนะครับ20มีไหมข้างบนเนี่ยสมมติว่าจะเอาไปซื้อบนเนี่ย20ไม่มีซื้อได้21ไม่มีนะครับ50ล่ะไม่มี15เห็นไหม1551ถ้าเกิดจะเอาไปซื้อบน15ซื้อไม่ได้ ซื้อได้เฉพาะ51นะครับ ส่วน52 53ไม่มีนะครับคราวนี้เข้าใจเนาะเข้าใจตามนี้นะครับจัดไป จดเอาทุกตัวนะครับแล้วไปทำความเข้าใจอีกทีหนึ่งนะ ตัวไหนไม่เอาไม่ชอบก็ติ๊กกากบาทไว้ตัวไหนเอาก็ชิดติ๊กเครื่องหมายถูกไว้อะไรเงี้ยก็คือคัดกรองสัก3รอบนะครับมีเด่นมากเด่นน้อยแล้วก็ตัวการขาดทุนนะครับประมาณนี้นะ แต่ส่วนมากมันจะมาตัวการขาดทุนนั่นแหละเยอะกว่าประมาณนี้ จัดตามนี้เลยนะครับชนชอบนะ ครับ7กับ8บนแล้วก็2กับ5ล่างนะครับตามนี้นะจัดไปตามนี้นะครับ ก็ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับดูไม่ทันแตะวิดีโอพักไว้นะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮง เฮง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 นะครับ ประมาณนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบนะครับให้ดูอีกรอบนะ ใคร capture หน้าจอหน้านี้ไว้ก็ได้นะครับ อีกอันหนึ่งนะ capture หน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะครับ จดเอาเลยทุกตัวนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆกี่นาทีแล้ว8นาที9นาทีแล้วครับ จดเอาเลยทุกตัวเดี๋ยวจะให้เวลาสัก1นาทีนะครับมานี้1นาที2นาทีนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ จดทันไหมจดทันไหมโอเคครับก็ขอขอบพระคุณมากๆก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับรัฐบาลงวดนี้นะรัฐบาลงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี จดไปจดไป เหลือเวลาแป๊บหนึ่ง ตามนี้ก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆครับสำหรับงวดนี้ได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับสวัสดีครับ